เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์นะคะ หลายภาคส่วนได้พยายามสร้างบรรยากาศให้เป็นเดือนแห่งความรัก อย่างที่จังหวัดน่านค่ะ ก็ใช้โอกาสนี้นะคะจัดกิจกรรมส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยค่ะ
ทางจังหวัดจัดงานที่ใช้ชื่อว่ากระซิบรักที่เมืองน่านครับนำคู่รักทำบายศรีสู่ขวัญรวมถึงร่วมพิธีผูกรักมัดใจต้นไม้มงคลตามความเชื่อครับ การตักบาตรทำบุญและพิธีสืบชะตาพิธีบายศรีสู่ขวัญรวมทั้งกิจกรรมผูกรักมัดใจกับต้นไม้มงคลโดยนำกระดาษรูปหัวใจไปผูกกับกิ่งต้นคูนต้นมะขามบริเวณข่วงเมืองน่านเป็นกิจกรรมในงานกระซิบรักที่น่านซึ่งเทศบาลเมืองน่านร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่จัดขึ้นนะครับโดยชวนคู่รักคู่สามีภรรยาคู่แม่ลูกคู่ ลูกพ่อคู่เพื่อนรักกว่า สี่สิบ คู่ร่วมกระซิบรักระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด เดือนนี้ครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและต้อนรับเทศกาลวันวาเลนไทน์ กิจกรรมนี้ครับได้รับความสนใจจากประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวซึ่งนอกจากจะเกิดความเป็นสิริมงคลผู้ร่วมงานยังได้นั่งรถรางชมเมืองน่านและรับประทานอาหารพื้นเมืองเหนือท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นอีกด้วยขณะที่ภาคธุรกิจท่องเที่ยวคาดว่าปีนี้รับจังหวัดจะมีรายได้มาจากการท่องเที่ยวกว่า ห้าสิบ ล้านบาท